แล้วก็สิก็ถ่ายเป็นเป็นผู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้กราฟิกมาเป็นผู้ชม
ถ่ายต่อ เป็นไง คลิปเท่ๆ
จะปีนได้เหรอ
ทุกคนเร็วๆ
ตลอดเลย
มาต่อ ทุกคนต่อ หนึ่ง สอง ไป
เป็นนับหนึ่งถึงสิบ เอาไป
เอาตรงนั้นหนึ่งนับถึงยี่สิบอันนี้นับถึงสิบ
เอออีกได้ไหมขอร้อง
อูโด ทุกคนเร็วๆนะ
หรือว่าจะไม่เล่น ฮะ นับหนึ่งถึง
กูเล่นอยู่เนี่ย
ห้าห้าห้า นับหนึ่งถึงห้า
เนอะ ถ่ายคลิปมันไปดูหลักฐาน หลักฐานว่าใครแอบไว้ตรงไหน เดี๋ยว เดี๋ยวเผื่อแอบไม่ถูก เดี๋ยวเผื่อแอบไม่ถูก เดี๋ยว ไปถ่ายที่อื่น ถ่ายคลิป ใครแอบไว้ตรงไหน พูดวิดีโอ เลขวิดีโออยู่ตรงนี้ แล้วก็อยู่นี้ เนี่ยถ่ายไว้เก็บไว้นะ แล้วก็อยู่เนี่ย ถ่ายคลิปเลย อีไปเลยไปเลยถ่ายไปเลย
ฟ้าเหรอ
ถ่ายจบจบ
ฟ้าเบื่อเหรอ
ไปร้านตีหรือเปล่า นี่เป็นไงได้ถ่ายคู่ไปเลย